เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมของ Frozenheim เรามาต่อกันเลยกับเนื้อเรื่องของเกมนี้ ด่านที่ 2 มีชื่อว่าการฟื้นฟู Let's go ดูซิว่าวันนี้จะต้องไปเจอกับอะไรบ้างครับ สงครามไวกิ้งสร้างหมู่บ้านเพื่อวาฮัลล่า Let's go กองทหารของเรากระจัดกระจายกันไประหว่างเกิดพายุ เรือแตกด้วย เราจำเป็นต้องรวบรวมผู้รอดชีวิตและหาที่ปลอดภัยเพื่อรักษาบาดแผลของเรา แต่ละคนนี่กำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเลยนะครับ ภารกิจมาแล้วค้นหาผู้รอดชีวิตครับ เดี๋ยวเดินเตะตามชายหาดนี่ก่อนก็แล้วกันนะ เราจะ speed เกมไปครับ
Almost.
speed แบบไวสุด ด้านขวามือเจอหน้าผาทางตันแล้ว ข้างหน้าล่ะ ไม่มีอะไรเลย อ้าวเจอหนึ่งกลุ่มนี่3คนรวบรวมได้แล้ว1กลุ่มนะครับ
I got it.
ด้านซ้ายมือไม่เห็น อ้าวเจอแล้วฮะ ได้2กลุ่มและแถมได้ของด้วยแจ๋ว สุดยอด บนนี้ก็มีของนี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเก็บกันละกันนะครับ เดี๋ยวหาเพื่อนก่อน นี่ ไงอีก 2กลุ่มครบแล้วนี่
As you wish.
แต่เก็บของก่อนครับ โอ้โห สวัสดีครับผม เป็นไงบ้างสบายดีกันหรือเปล่า
As you
เรารวมผู้รอดชีวิตได้ครบแล้วครับ ต่อไปเนี่ยก็ไปตาม mark สีส้มแล้วกันนะ ไปฮะ mark สีส้ม เฮ้ยหมาป่า
Him down!
หวดหมาป่าก่อน เหมือนว่าพี่น้องของเรากำลังถูกโจมตีครับ เราต้องไปปกป้องพวกเขาด้วย เอาละ สหาย
As you wish.
ตามเข้ามา พี่น้องเราครับอยู่จุดนี้ ต้องรีบวิ่งแล้วอะ Shield Bearer 3คนกับ scout อีก2คนเมื่อกี้นี้ นี่เลย เข้ามาแล้ว รอสักครู่ จะถึงได้ไม่ช้า โอ้โห มันเอาขวานจามไข่ เฮ้ยโดนจามไข่2คนเลย <laughs> ทำไมเรามากันช้าจังเลยอ่ะ ปะโถเอ้ย
Scream!
พลธนู เข้าไปฆ่ามัน วิ่งเข้ามาหัว มีแค่3คนเนี่ย ซ่าจริงๆ และเรียบร้อยครับ เราสามารถชนะได้ไม่ยาก เราชนะการต่อสู้แต่ถ้าเราต้องการยึดครองดินแดนเหล่านี้ เราจะต้องได้รับความโปรดปรานจากเหล่าทวยเทพด้วย เหล่าทวยเทพงั้นเหรอ นี่อะไรวะเนี่ย กระท่อมอะไรบางอย่างฮะ มีเพียงผู้หยั่งรู้เท่านั้นที่สามารถชี้ทางให้เราได้ ผู้หยั่งรู้ชี้ทางเหรอ ให้เราไปหาผู้หยั่งรู้ ด้านซ้าย แต่ก่อนจะไปเนี่ย ผมอยากจะเช็คด้านขวามากเลยว่ามีอะไร
All right.
มันพื้นที่มันมืดทึบมาก ต้องลองไปเช็คดูก่อนครับแต่ก่อนเช็คเนี่ยเราก็ต้องเก็บทรัพยากรก่อน ระหว่างการรอเก็บทรัพยากรครับ เราจะมาสร้างกระท่อมตัดไม้ก่อนเลย กระท่อมตัดไม้นี่ถ้าเราสร้างเสร็จเนี่ยมันจะปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆนะครับ สร้างเอาไว้สัก2พื้นที่น่าจะพอแล้ว แค่นี้เลยครับ เก็บทรัพยากรเสร็จปั๊บ เราเดินทางต่อ เลย
All right.
ระหว่างเดินทางครับ เดี๋ยวสร้างโรงฝึกด้วย โรงฝึกต้องผ่านกระท่อมตัดไม้ก่อน เช็คด้านขวาสิ มีอะไรไหม เราไปหาทรัพยากรตกหล่นกันดีกว่านะครับเผื่อมี ทางตันปะเนี่ยไม่ตันครับมีร่องหน้าผาให้ผ่านได้ เจ๋วเลย
Almost!
มันดูอึมครึมเงียบจังวะ แทบจะไม่มีร่องรอยอารยธรรมอะไรบางอย่างเลยนะครับในพื้นที่แถวนี้ <laughs> มันเจื่อยมากเลยอะ โอ้โห
Almost.
ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนะครับมีแค่ทางเดินเอ้าเจอขวาน
Him down!
โอ้โหพวกขวานถอดเสื้อผ้า มันจู่โจมแบบบ้าคลั่งแต่เราก็สามารถฆ่ามันได้หมดครับ โอ้โห ข้างบนนี่ไง เป็นแคมป์ของพวกเขาเหรอมั้งคุณผู้ชม โอ้โหของเจอของด้วยเก็บของก่อน
On my way.
มีแค่นี้สินะ ใช่ครับที่เหลือก็เป็นทางตันแล้วไม่สามารถไปต่อได้เนี่ย
On my way.
สุดแค่นี้ครับ เอาละในเมื่อเก็บแล้วเนี่ยเราจะไปต่อครับข้างล่างเลยที่บ้านเรา ขอแอดคนก่อนแล้วกันนะใส่บ้านพักของยาว แล้วก็ตัดไม้อย่างละ1ยาวนี่ใส่ไป3เลยแล้วกันนะครับคนงานยิ่งเยอะก็ยิ่งดีแล้วก็ตอนนี้โรงฝึกครับจะได้สร้างกองทัพกันได้เฮ้ย stop แป๊บ มันกำลังแคมป์เลยเนี่ยต้องสั่งชาร์จแบบบ้าคลั่งแล้วเลยครับลุย เอามัน ฆ่ามันให้หมด เป็นทหารค้าเดียวกับเราด้วยนะครับคนเรายืนมึนทำไมอ่ะฆ่ามันดิยืนมึนโอ้เมื่อกี้ไปยืนมองหน้าเขาเฉยเลยฮะงงมาก <laughs> นึกว่าเพื่อนไงวะ ฆ่ามัน เอาให้เรียบร้อย โอ้ทหารมันจะงงๆหน่อยครับ
As you wish.
อ่ะแต่ก็ยังสามารถชนะได้ถือว่าโอเค อาจจะมึนๆบ้าง เหมือนจะมีเครื่องหมายตกใจอ๋อเป็นการแนะนำนะครับ เราได้ทรัพยากรจุดนี้มาเหล็ก15เนี่ยโอ้โหอย่างเยอะ แล้วก็มีของด้วยเก็บไปครับ ลงฝึกสร้างเสร็จแล้วผมต้องสร้างบ้านคนเพิ่มก่อนถึงสามารถสร้างกองทัพเพิ่มได้ครับตอนนี้คนเราขาดหนักมากๆเลย เก็บทรัพยากรเสร็จแล้วเนี่ยเราเดินทางต่อดีกว่า
On my way.
ต่อมาครับเช็คต่อเหมือนจะเป็นหน้าผากับทะเลหรือเปล่าเอ่ย ถ้ามองผ่านม่านหมอกไปฤดูหนาวเนี่ยมาเยือนเราแล้วนะครับ นี่ไงเป็นหน้าผาฮะ ไม่สามารถ
All right.
ทำอะไรกับจุดนี้ได้เลยธนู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 ฆ่ามัน ฆ่าธนู speed เกมอย่างไวครับจะได้ฆ่าไวๆ ทีบ ทีละคนสองคนและก็จบครับจุดนี้เราสามารถ ชนะได้
As you wish.
ทางตันหมดแล้วคุณผู้ชมครับเนี่ย มันไปต่อที่ไหนไม่ได้แล้ว <laughs> มีแค่นี้จริงๆ โอ้แย่เลยครับนึกว่ามีทางไปต่อได้ อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปทางซ้ายต่อแล้วกันเนอะไปหาผู้อย่างรู้แล้วก็ที่บ้านเราครับสร้างเป็นพลหอกดีกว่าได้1กองเพราะว่าคนหมดแล้วสร้างบ้านคนเพิ่ม แล้วก็อะไรต่อดีล่ะ ที่ไม่เคยสร้างมาก่อนเนี่ยลงนาครับลงนาเขาบอกว่า สามารถผลิตอาหารและหนังได้โอเคผลิตอาหารกับหนังแล้วก็กระท่อมชาวประมงครับนี่ไงมีอีกไหม คนฟอกหนังใช่ผมเห็นมีกวางอยู่มั้งด้านขวามือในป่านะครับ ต่อมาเนี่ยก็ต้องสร้างนักล่าด้วยเป็นคอมโบคู่กันฮะแบบนี้เลย เอาหนัง ขาดอะไรอีกหรือเปล่าเอ่ยเรือไม่ต้องสร้างก็ได้มั้งเนี่ย เราต้องสร้างหาหินด้วย เรื่องของนักสะสมไงล่ะนักสะสมของเราอยู่ไหนวะอยู่นี่สมาคมนักสะสมเก็บหินแล้วก็เก็บเหล็กนะครับแบบนี้ สร้างหลายๆที่เลยเอาละ เรียบร้อยครับต่อมาก็เหลือการแอดคนเข้าไปทำงานลงนา นักล่าฟอกหนัง เฮ้ยศัตรูบุกเราคุณผู้ชม เอาแล้วพลหอกฝึกเสร็จแล้วนี่ไปลุยเลย แล้วก็สร้างอีกหนึ่งกองได้ครับ เอาละ จูโจม เหมือนไอ้คนที่มาบุกเราเนี่ยไม่ใช่นักรบก็เป็นพวกโจรนะผมว่าอารมณ์แบบอยากรู้อยากเห็นไงเฮ้ยใครมาเยือนถิ่นแดนเข้าวะเดี๋ยวจัดการหน่อยละกันก็เลยส่งคนมากระทืบเราแบบนี้ฮะ แต่ก็ไม่สามารถสู้ความโหดร้ายของเราได้เรามาพร้อมกับความพิโรธของโอดินและเทพธอร์แห่งแอสการ์ด แล้วก็เสียคนเยอะเนี่ยเอาจริง เอาละ แอดคนเข้าประมงต่อ แต่แอดไม่ได้แล้วครับเพราะว่าตอนนี้บ้านหมดแล้วต้องสร้างบ้านเพิ่ม สัก3หลังเลยก็แล้วกันเนะ เอาละพลหอกเรามีถึง2กองด้วยกันแล้วนะครับ ระหว่างนี้ speed เกมไปอย่างเร็วไว โอ้โหบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยทรัพยากรอุดมสมบูรณ์มากๆด่านแรกภารกิจแรกไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์สักเท่าไหร่ครับพอมานี่นี่รู้สึกแบบโอ้โหทุกอย่างมันครบครันจริงๆประมงครับใส่คนงานไป2คนแล้วก็นักสะสมเนี่ยใส่ไปเลยฮะ อย่างละ3เอาให้เต็มเรามี3จุดก็ใส่ไปให้ครบนะฮะ สุดท้ายจุดนี้ ไม่พอว่ะ เฮ้ยพอแล้วครับเมื่อกี้บ้านสร้างช้าไปหน่อย เอาละนะ ทีนี้เราก็จะมาเช็คครับว่าเราเนี่ยขาดเหลืออะไรอีกหรือเปล่ากระท่อม healer จัดไปครับบ่อน้ำสร้างไว้ดับไฟนะมีตลาดด้วยวิหารหอประชุมผู้อาวุโส ขาดแค่หินอย่างเดียวครับเดี๋ยวหาหินกันยาวๆนะ แล้วก็โกดังใช้ไม้40สร้างโกดังไปครับปราบเขาให้เตาหลอมใช้หิน5ขาดแค่ไม่กี่อย่างนะครับระหว่างนี้ นี่ไงคุณผู้ชมครับมีหอสังเกตการด้วยประตูและก็รั้ว สร้างดีไหมเรามีกองทัพแล้วก็ไม่ต้องสร้างก็ได้นะ <laughs> ไม่จำเป็นหรอกครับเอาละทหารหอกเดี๋ยวเราจะฝึกหน่อยครับ ฝึกทหารหอกกันดีกว่าเดี๋ยวขอดูกระบวนการการฝึกนักรบหอกก่อนว่าเขาจะฝึกยังไงอ้าวเดี๋ยวนะ ผมสร้างนักรบหอกเว้ยแต่มันเป็นการฝึกขวานเฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย บ้าบอ โอเคแต่ก็ออกเป็นพลหอกนะครับ
Got it.
เอาล่ะพวกเรา ระหว่างนี้ก็ ที่บ้านไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ เราจะไปผจญภัยกันดีกว่า ไปหาผู้อย่างรู้กันเถอะ Let's go เอาพวกพลขวานเนี่ยเฝ้าบ้านไว้เผื่อศัตรูบุกไงเอาพลหอกไปอย่างเดียวพอเลยครับพลขวานเนี่ยบาดเจ็บล่อยหลอมากเลยมันมีปุ่มให้กดเติมคนอยู่นะแต่ไม่สามารถกดได้เลยครับมันยังเป็นฟังก์ชันสีเนี่ยสีเทาๆอยู่อะเหมือนยังไม่ปลดล็อกนะครับเราก็รอต่อไปศัตรูบุกศัตรูบุก เอาฆ่ามัน พลหอกเราสร้างเสร็จแล้วนี่ไม่ค่อยเหมือนไวกิ้งเลยครับเหมือนอังกฤษมากกว่าแองโกลแซกซอนอะไรเงี้ย โอเคเราสามารถชนะได้ครับเสียคนหนึ่งคนด้วยนะ
Almost.
ไปครับไปเช็คพื้นที่ต่อกันดีกว่า เดี๋ยวเริ่มจากการ เช็คพื้นที่โดยรอบก่อนก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปหาผู้อย่างรู้ speed เกมแบบเร็วไวไป ต้องการความไวมาก
All right.
ไม่มีอะไรเลยนะ พื้นที่นี้โคตรกันดาร <laughs> กันดารจริงคุณผู้ชม แห้งกริบมาก เราเจอทรัพยากรตกหล่นครับเก็บทรัพยากรตกหล่นก่อนแล้วกันนะ ได้หนึ่งที่ฤดูหนาวมาแล้วด้วย เอาละไปต่อครับพักพวก เหมือนจะเป็นได้ยินเสียงเหมือนทะเลซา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  หรือว่าคิดไปเองวะเนี่ยอาจจะ ไม่ใช่ก็ได้
On my way.
เสียงของต้นไม้ปะทะกับลมหรือเปล่าก็เลยหวิดหวิวอะไรเงี้ย <laughs> มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับ เดินเช็คดูก่อน ในป่าในเขาแบบนี้อาจมีเฮ้ยนั่นไงครับ กลุ่มโจร ฆ่าแก๊งโจร แล้วเรียบร้อยครับเราสามารถเอาชนะแก๊งโจรได้ในพื้นที่จุดนี้จังหวะการต่อสู้มันชอบมุงกันนะครับก็เลยดูไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่นักใช่ไหม เดินขึ้นเหนือต่อเลยเจอแคมป์ครับจุดนี้ มีแคมป์ย่อมมีคน นี่ไงชาร์จประจันบาน ว้า จิ้มมันจึก จึก หมดแล้วเอ้ยมาเสริมโอ้โห เอาไปไหนกันน่ะเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อน <laughs> อ๋อเอาคนล่างไม่เอาคนบนก่อน <laughs> ยังไงวะเนี่ยทหารเรางงๆนะแต่ก็สามารถชนะได้เก็บของซิเก็บได้หรือเปล่า เหมือนจะเก็บไม่ได้ครับแย่เลย งั้นก็เดี๋ยวเอาเช็คด้านบนสักกองหนึ่งที่เหลือก็ลงล่างไปหาผู้อย่างรู้แล้วกันนะ ด้านบนเหมือนเรามาเจอท่าเรือนะครับมีภารกิจด้วย ชาวประมงท้องถิ่นเดี๋ยวลองอ่านก่อน stop เกมแป๊บหนึ่งทรัพยากรของเราถูกโจรปล้นได้โปรดช่วยเราเตรียมตัวสำหรับฤดูหนาวที่จะมาถึง โอเค เราก็ต้องแลกเปลี่ยนครับจุดนี้ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งซิ เมื่อกี้เหมือนแลกเปลี่ยนไปแล้ว ให้เรารวบรวมสิ่งของที่เจ้าต้องการเหรอ โอเค นี่ไงผมมีครบแล้วนี่หว่า ใช่ครับผมมีของครบแล้วอะ แต่เหมือน quest ก็ยังไม่ผ่านนะครับ งงเหมือนกัน เอานี่ไง เราผ่านแล้วครับ เขาได้รับของแล้ว เขาให้ทหารเนี่ยเป็นรางวัลตอบแทนนะ งั้นระหว่างนี้เราไปหาผู้พยากรณ์อย่างรู้ต่อดีกว่านะครับ งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอ add คนงานในโกดังก่อน แล้วก็สร้างสิ่งปลูกสร้างที่ไม่เคยสร้างมาก่อนครับ อย่างเช่น หอประชุมผู้อาวุโสนี่เลย ตรงนี้แหละ วางไว้ป้าบเขาให้ ต่อไปครับ ตลาดเอาไว้แลกเปลี่ยนทรัพยากรนะ มันสามารถซื้อของได้จากจุดนี้นะครับ แล้วก็กังหันลม สามารถสร้างทุ่งข้าวสาลีได้นะครับ น่าจะคอมโบคู่กับนี่มั้งโรงนาเรา เลี้ยงหมูออดๆๆอยู่เนี่ย <laughs> โอเค วางใกล้ๆกัน แต่พื้นที่ไม่เหมาะสมครับ วางไม่ได้ เอาวางไกลๆหน่อยก็แล้วกันเนอะอย่างเช่นจุดนี้บับเข้ามาให้ ยังขาดอะไรอีกไหมเนี่ย ช่างตีอาวุธครับ นี่ไง สร้างไปตอนนี้สิ่งปลูกสร้างผมนี่เยอะมากๆนะฮะ เริ่มงงไปหมดแล้วว่าจุดไหนเป็นจุดไหนเนี่ย <laughs> เน้นเยอะไว้ก่อน เอาละครับ แล้วก็คนงานหมดคุณผู้ชมครับ ต้องสร้างบ้านเพิ่ม จัดไป บ้านนี่สบายมากริมเล <laughs> ตากลมทะเลด้วย โอเค พอแล้วครับ แค่นี้ก็พอแล้ว กองทัพพร้อมแล้วใช่ไหม
As you wish.
เราจะไปจู่โจมนักนูกันก่อนจะหาผู้อย่างรู้
Kill them all.
เตรียมพร้อมนะ speed เกมไป และจู่โจ
Cut him down!
ม อัดมันเลย
Die!
จิ้มจบอย่างไวฮะ
Mortal! I can't die!
เยี่ยมมาก สุดยอดครับผม ทีนี้เราก็สามารถเข้าถึงสถานที่ของผู้อย่างรู้ได้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรเนี่ยมาขวางกั้นเราแล้ว ไปเก็บของเสร็จไปหาผู้อย่างรู้กันเลย let's go นี่เลย กระท่อมผู้อย่างรู้ข้าสามารถบอกเจ้าเกี่ยวกับสถานที่แห่งพลังอันยิ่งใหญ่ด้วยราคาอันน้อยนิด เราก็เอาเลยให้เราจ่ายอาหารไป25เพื่อได้รับความรู้จากผู้อย่างรู้นะฮะ มาแล้ว มีสถานที่แห่งพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่จากสายตาของมนุษย์ แท่งหินพิเศษบางอย่างเว้ย รวบรวมนักรบที่เก่งที่สุดของเจ้าและเผชิญหน้ากับศัตรูระหว่างทาง ต้องเดินทางไปหาแท่งหินนี่คุณผู้ชมครับ เอาแล้วการผจญภัยเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งฮะ เราได้พิกัดตำแหน่งมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปหากันแล้วกันนะครับ
Right.
มันอยู่นู่นเลยอ่ะ ผมต้องหาทางไปอ่ะ และระหว่างทางนี้มันทางตันหมดเลยครับ ไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อได้เลย คือต้องหาทางไปต่อให้ได้ ทางออกเดียวก็เหมือนจะเป็นทางทะเลนี่แหละมั้ง ดูจากสภาพห้องแล้วนะฮะ แล้วก็ที่บ้านเราระหว่างนี้ เดี๋ยวช่างตีอาวุธครับ แอดคนงานไปก่อน แล้วก็จะบิวอัพอะไรดีล่ะ เอาเป็นเสริมแรงละกันนะครับ ตรงกลางอ่ะ น่าอัพนะ ตอนนี้ สร้างกองทัพเอาเป็นพลหอกรัวๆเลย พลหอก damage มันแรงมากๆไงผมก็เลยต้องสร้างนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ทรัพยากรเหลือเฟือมากเช็คของก่อนครับที่ไม่ได้สร้าง อู่เรือนี่ไง สร้างอู่เรือนะครับ ไว้ตรงจุดนี้แล้วก็เรือ เอาไว้นี่เรือสัก2แต่ไม้ออกมาแล้วครับ เอาไว้เรียบร้อยแล้วก็ speed เกมไปครับระหว่างนี้ ดูการสร้างอู่เรือของเรา เสร็จแล้วฮะอย่างไว add คนงานเข้าไปด้วย ใส่ไปเลย5คน มันเป็นเรือที่พร้อมออกมากๆเลยนะฮะ เราสามารถ preset ได้ด้วยขนาดปานกลางหูขนาดใหญ่ นี่คือขนาดเล็กนะครับ เราต้องขนาดใหญ่ดิ เรือมังกรแกะสลักเดินเรือเล็กกลาง ใหญ่เลย แล้วก็อุปกรณ์นี่มีกระโจมด้วย ปรับได้แค่ว่างกับกระโจมนะครับใส่กระโจมไปแล้วกันนะแล้วก็กดสร้างครับ เอาละเราก็รอการสร้างเรือของเราคุณผู้ชม สร้างเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นดั่งที่ preset เอาไว้เลยไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่มิลเดียวเราจะเอาทหารหอกชุดใหม่เราครับ4กองขึ้นไปเลย แล้วก็ทหารที่บาดเจ็บเนี่ยชุดบุกเบิกเราครับตอนนี้รักษาบาดแผลกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแบ่งไปขึ้นด้วยมันจะขึ้นได้ครบหรือเปล่าเอ่ยก็ต้องไปลองเช็คดูก่อนนะครับไม่ทราบเหมือนกัน และระหว่างนี้เนี่ยบอกเลยว่าที่บ้านเราไม่มีอะไรให้ทำแล้วไงทรัพยากรก็หาได้แบบสบายใจนะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วศัตรูเองก็ไม่บุกนะฮะเราก็แค่ออกไปบุกเขาอย่างเดียวเลยนะครับระหว่างนี้เนี่ย เรือขึ้นได้แค่4ตำแหน่งด้วยกัน4กองครับสามารถขึ้นเรือได้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ต้องสร้างเรือเพิ่ม <laughs> ทหารเราเยอะเกินไปไงขึ้นไปได้ไม่หมดนะครับ
Almost.
เอา ขยับไปก่อนสร้างเรือใหม่เอาเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างครับขาดทรัพยากรไม้เดี๋ยวงั้นรอเก็บไม้ก่อนแล้วกันนะครับสักครู่แป๊บหนึ่ง เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรือพร้อมแล้วแล้วก็กองทัพชุด2ก็พร้อมเหมือนกันนะเราจะขึ้นเรือไปสำรวจโลกกันต่อเลย อ่ะขึ้นเรือได้เราไวกิ้งของข้า เรือลำ2ครับทหารขึ้นพร้อมแล้ว set up เป็นกองที่2เอาไว้ เอามากองแรกนำล่องไปก่อนนะ เข้าไปเลยกอง2ตามมาติดๆครับระหว่างนี้ ดูการออกสำรวจของไวกิ้งกันดีกว่า เนี่ยภาพเนี้ยสวยมากเลยดูดิ แม่บรรยากาศของหน้าผา และน้ำกำลังไหลเชี่ยวนะ เอาว่า ลำแรกเดินผ่านไปได้ไม่มีอะไรนะฮะเอ้ยเดินผ่าน <laughs> ล่องผ่าน <laughs> พูดเป็นเรือมีขาไปได้บ้างเอ้ย ลำแรกถึงทางตันแล้วว่ะทางซ้ายไม่สามารถไปต่อได้ ไปขวาอย่างเดียวฮะ สุดยอดเป็นภาพที่หาดูยากมากแบบนี้ ลำที่หนึ่ง ไปล่องน้ำตรงกลางเลยลำสองตามไป ผมเหมือนว่าเรากำลังเข้าสู่เขาวงกตยังไงอย่างนั้นเลยเนี่ย เอาจริง เหมือนเข้าสู่เขาวงกตหรือจะไปหาความตายโดยไม่รู้ตัววะเนี่ย <laughs> เอาเลยฮะลำแรก เป็นไงบ้าง ลำสองตามมา เฮ้ย ทางตันแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้โหอุตส่าห์ต่อเรือมาลำพระเอก มาเจอทางตันเนี่ยนะ ล่องได้แป๊บเดียวเองอะปะโถเอ้ย อุตส่าห์จัดมุมกล้องอย่างสวยงามที่ไหนได้เจอทางตัน <laughs> ให้ ตายเถอะ
As you wish.
เอาปล่อยคนก่อนแล้วกันวะ เดี๋ยวปล่อยคนก่อน เฮ้ยมีแค่นี้เหรอ นี่อุตส่าห์ต่อเรือสำรวจมาลำเบลเลอร์เลยเนี่ย เอาละครับเดี๋ยวแยกกองแล้วกัน เดี๋ยว เรือขวาสำรวจด้าน ขวามือเรือซ้ายไปเช็คทางเดินด้านซ้ายครับเหมือนต้องขึ้นหน้าผาด้วยนะ
On my way.
เอาแล้วไงล่ะ มันเกมมันหลอกเราอะโดนหลอกอีกแล้วฮะ ครั้งที่แล้วก็โดนทรยศครั้งนี้เจอ แม่น้ำหลอก หลอกให้ล่องเรือ แล้วทิ้งไป คือสร้างมาต้องทิ้งเลยเนี่ย ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับจุดนี้นี่ก็ทางตันแล้วอะ อันนี้น่าสามารถมาต่อได้ครับลอง speed เกมดูด้วยกันวะ ขอเช็คล่างก่อนครับค่อยไปบนนะ เอาเป็นทางไปผมไม่อยากเดินสุ่มสี่สุ่มหกมั่วซั่วฮะเดี๋ยวจะเป็นเป้าซะก่อน ศัตรูปรากฏตัว
Almost.
อยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะครับเมื่อกี้ในแผนที่ mark ไว้ผมไม่เห็นแล้ว โอ้ยนี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วเข้ามาแล้ว อย่างน้อยก็ค่ายพวกนี้แก้ขัดไปก่อนแล้วกันฮะ
Die, you scum!
ฆ่าอย่างเดียว
I can't die yet!
ทำได้ดีมาก โอดินเป็นพยานเราสามารถสังหารพวกโจรได้ <laughs> อยู่แบบนี้มันหาอะไรกินกันวะเนี่ยหาของป่ากินเนี่ย น่าจะ
All right.
ทรหดน่าดูนะฮะการใช้ชีวิตในสแกนดิเนเวียเหล่านี้ <laughs> เอาละ speed เกมต่อไปครับ เจออีกแล้ว พวกเรา ปาจันบานตะลุมบอล หวดมัน ฆ่าให้เกลี้ยง
For glory!
เสียบจิ้มแจ๋วโอ้ไส้ไหลสวกเลือดสาดเลยข้างบนมีอีกครับผลธนู เตรียมพร้อม พวกข้ามาแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับ เราสำรวจจุดนี้จบสิ้นแล้วคุณผู้ชม เสร็จแล้วแค่นี้มันไม่สามารถไปต่อได้เพราะว่าเป็นหน้าผาส่วนใหญ่ไง งั้นก็ไปสมทบกับเหล่าผองเพื่อน
As you wish.
ตามมา ที่เหลือ เดินทางต่อครับ ทางนี้ อ๋อ เจอประตูเลยว่ะ เช็คประตูก่อนดีว่ายังไง ไม่สามารถเปิดได้ มีเครื่องหมาย question mark ครับ โอ้ ต้องการทรัพยากรก่อนถึงสามารถเปิดประตูได้ คือเขาจะไม่ให้เราผ่านไปได้แบบฟรีๆอ่ะ ให้ไปแล้วประตูเปิดดังเอี๊ยด อ่ะ เดินทางต่อเข้าเลย กองทัพ2ไม่สามารถเดินต่อได้เนี่ย เวรกรรม งั้นเอากองแรกเดินยาวๆกันละกัน
On my way.
กองหอกใหม่ให้ด้วย ระวังนะเว้ย ด้านหน้ามีหอคอยอยู่ครับ เฮ้ย แคมป์ไฟ แคมป์ไฟอะไรบางอย่าง เช็คก่อน ไม่ใช่ศัตรูนะครับ เป็นภารกิจเหรอ อ๋อ นี่ไง ถ้าเราให้ทรัพยากรเขาเนี่ย เขาจะให้ความรู้เรื่องการรบเราครับ เราจัดเลย อู้ ทหารเราได้บัฟเพิ่มมาเนี่ย เป็นกรอบสีเหลืองแล้ว เพิ่มพลังโจมตีอย่างเยอะเลยอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่า
As you wish.
นี่คือสารจากทวยเทพ <laughs> มอบพรนักรบให้กับเราอะไรอย่างงี้ โอเค เราไม่ต้องจุดปราการแล้วละมั้งเนี่ย เราไปต่อเลยครับ ตามทางเลย เอาจริงดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวผมรีบสปีดเกมให้เลยก็แล้วกันนะ เทพแห่งแอสการ์ดเข้ามาถึงแล้ว กำลัง capture เสร็จโบรเข้าให้ แล้วภารกิจใหม่มาครับ ปลดล็อกพรแล้ว เขาให้เราสร้างวิหารเพื่อปลดปล่อยพลังแห่งโอดิน เฮ้ย น่าสนใจ ก็ต้องกลับมาที่บ้านครับ แล้วก็หาเลย วิหารแห่งทวยเทพ สร้างจุดไหนดีล่ะ นี่ละกัน สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักรบทั้งหลาย วันนี้โอดินผู้ยิ่งใหญ่ได้ตรัสไว้ว่า เราจำเป็นต้องล้างแค้นให้พี่น้องของเรา ไม่มีที่สำหรับคนทรยศในแผ่นดินนี้ เขาหวดกันตรงจุดไหนวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย เอ้า จบแล้วเหรอ <laughs> ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับ เฉยเลย <laughs> อะไรวะบทจบก็จบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอเค จบก็จบ และนี่เลยครับก็คือด่านการฟื้นฟูฮะ มีแค่นี้จริงๆครับ นึกว่าจะมีอะไรที่มันหวือหวากว่านี้ แต่ก็บทตัดจบเนี่ยก็ตัดจบซะงั้นเลย <laughs> นึกว่าเจอศึกใหญ่ๆไม่มีนะฮะอะไรครับก็เดี๋ยว part หน้ามาเจอกันด่านต่อไปด่านสุดท้ายก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบในเกมนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกมนี้คราวหน้าค่อยกลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผม